คือวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา drift รถ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ ปีโอเคครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบงค์ปีนะฮะวันนี้เรามาอยู่ที่สนามรถเดิมผมเชื่อว่าทุกๆคนคุ้นดูนี่ คุ้นไหมเราเคยเอาอะไรมา drift เอาเทสลามา drift ที่นี่เว้ยแต่วันนี้ผมมีนัดกับคนคนหนึ่งแต่ยังไม่บอกว่าใครเดี๋ยวค่อยไปเซอร์ไพรส์คือวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา drift รถขอใบ้ก่อนว่าเป็นรถของฮานแต่เป็นสีแดงคือวันนี้เรามีนัดว่าวันนี้เขาจะพาผมมา drift รถเล่นเว้ยก็คือเนี่ยเรามาก่อนเวลาและนัดไว้เที่ยงนี่ 11 โมงกว่าเดี๋ยวเพื่อนผมกำลังจะมาซึ่งวันนี้คอนเทนต์ก็คิดไม่ออกอะทำอะไรก็มา drift รถอะมาให้ professional เขาสอนเดี๋ยวรอเพื่อนมาเลยตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเรามานั่งรอตอนนี้เราอยู่แถวรังสิตนะฮะก็คือช่วงโควิดก็เนี่ยดูดิไม่มีใครเลยเศร้าอะไม่มีใครเลยมากับตากล้องหลอกเดี๋ยวเพื่อนมาก็คือวันนี้ฮะเดี๋ยวเราต้องออกแดดทั้งวันใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องมา drift รถก็ไม่มีอะไรเลยก็คือก็มาบารมีเพื่อนก็เดี๋ยวเราจะมาคือวันนี้มากับยอดคนฮอตแห่งยูทูบเบอร์น่าจะไม่เกิน top 10 ไทยแล้วกันที่จะมาสอนผม drift วันนี้ก็ไปเดี๋ยวเรารอไปเจอเขากันเลยครับ What's up bro
ไหนดูรถกูหน่อย
ผมมานี่ฮะคนนี้ครับคนนี้มาเดี๋ยวอยากดูรถใช่ไหมมา ตามมาเดี๋ยวผมพาไปดูฮะนี่คุณซิมฮะ
สวัสดีครับน้องแบงค์นี่ช่องแบงค์เปลี่ยนหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คันอื่นแม่งขี้ไหลทุกคันคันกูสวยสุดเนี่ย
นี่แหละครับซิม
ไอ้เหี้ยสับกูโดนกระทืบช่วย ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว
สวยไหม
ผมบอกเลยว่ารถคุณซิมแบบสุดจัดนะครับ
ไปครับผม
เป็นไงลูกสาว
RX-7 ครับ RX-7 ลูกสาวผมครับใส่เบรกใหม่แล้วเบรกเป็นแสนครับผมอันเนี้ย
เบรกเป็นแสน
ไปเปิดประตูได้เลยไม่ได้ล็อก
เอาเปิดเลยนะเช
เปิดเลย
โดคือวันนี้ผมจะได้นั่งคันนี้อะครับ
ใช่ครับคุณจะได้นั่งแล้วก็เดี๋ยวผมจะพา drift แรงๆครับผม
ตอนผม drift ไหม
อ๋อสอนแน่นอนครับผมเดี๋ยวสักประมาณ EP 2ก็เดี๋ยวแบงค์กับผมจะ drift แข่งกันครับ
มึงให้กู2 EP เลยเหรอ
EP 3ก็เดี๋ยวไปแข่งเมืองนอกเนี่ย
เมืองนอกโอเคเดี๋ยวเจอกันขับรถดีๆมากับใครวะ
ไปเจอกันมาคนเดียวเนี่ย
เอ้าแล้วน้องพิมพ์อะน้องพิมพ์ไปไหนอะ
ไปสนามต้องไม่พาสาวไปมันเป็นที่ศักดิ์ศรีแห่งผู้ชาย
ที่ศักดิ์ศรี
ที่ศักดิ์ศรีแห่งผู้ชาย
โอเคเพื่อน
เป็นที่ศักดิ์ศรี
เดี๋ยวเจอกัน
ได้เจอกันครับผมแบงค์
ครับครับเจอกันบ๊ายบาย
ได้แน่
ดู <laughs> เจอกันพอแล้วกล้องเปียกหมดแล้วไอ้เหี้ย โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เราดูรถกันเสร็จแล้วใช่ไหมวันนี้คือผมต้องออกแดดแล้วเมื่อวานเพิ่งไปดำน้ำมาดูดิ หน้าเป็นรอยเต็มเลยคือบอกเลยว่าที่ออกแดดแล้วแบบคล้ำน้อยกว่าปกติคืออันนี้ผมเพิ่งได้มาสักพักหนึ่งมาลองใช้ได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งก็คือค่อนข้างดีนะเพราะว่าหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยผมไปดำน้ำกับ SPD คือแบบดำหลายวันมากดำจนตัวเปื่อยอะถ้าใครดูใน story น่าจะเห็นนี่ครับตัวช่วยผมนี่ครับวีด้าคอลลาเจน Q10 นะฮะกับนี่กูต้าแม็กสองตัวนี้คือบอกเลยว่าเป็นตัวช่วยผมคือกินจริงเพื่อนๆเขามี2แบบจะมีแบบกล่องแบบนี้ใช่ไหมแล้วจะมีแบบซองให้เป็นแบบนี้แบบ52 เม็ดนะสำหรับเจ้าคอลลาเจน Q10 กับแบบนี้30 แคปซูลแบบกูต้าแม็กคือผมจะใช้แบบพกพาก็จะเป็นตัวนี้วีด้าคอลลาเจน Q10 เนี่ยเจ้าตัวนี้นะจะเป็นพวกคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะหรือเป็นคอลลาเจนโมเลกุลเล็กนี่ก็คือสามารถแบบทานเข้าไปปุ๊บสามารถแบบดึงไปใช้งานได้เลยเพราะว่าเป็นโมเลกุลเล็กนะฮะจะเป็นแบบพวกสารสกัดจากพวกเนี่ยผักผลไม้นะแล้วส่วนนี่เจ้ากูต้าแม็กนี่ก็คือเป็นแบบช่วยบำรุงผิวให้แบบผิวพรรณดีมีน้ำมีนวลลดสิวแล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสนะทำงานอะไรนะมันออกกลางแจ้งมันก็ต้องแบบบำรุงตัวเองกันหน่อยก็นี่ฮะต้องการบำรุงเร่งด่วนหรืออยากจะให้ผิวพรรณเต่งตึงเร่งด่วนก็จะกินแบบอันเนี้ย2 เม็ดตอนเช้าก่อนนอน2 เม็ดตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนก็คือจะช่วยบำรุงได้ดีมากนี่เดี๋ยวผมกินให้ดูซัดเลย4 เม็ดตอนเช้ากินตอนท้องว่างๆเม็ดแคปซูลน่ารักมากๆนี่กินก่อน หมดเลย บอกเลยครับเพื่อนๆสดชื่นพร้อมออกแดดคือ2ตัวนี้ใช้คู่กันดีมากเลยนะคือมันผิวหน้าชุ่มชื้นและที่สำคัญนะช่วยลดรอยสิวนี่ครับเราก็กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพร้อมลุยออกแดดไปเดี๋ยวเราไปเจอกัน โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราทานอะไรกันเสร็จแล้วซิมมาพอดีวันนี้มันขับไอ้ลูกสาวมันสีขาวไอ้ซีวิก โทรตามนะฮัลโหล นี่อยู่ข้างหน้าเลยกูเห็นแล้วนู่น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  สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ใช่คุณแบงค์หรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อสวัสดีครับผมแบงค์เป้ครับผมแบงค์เป้สวัสดีครับผมแบงค์เป้ครับ
ใจเย็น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 นี่ฮะคือบอกเลยว่าดีดมาก
ใช่ครับผมเติมมาครับผม
ไม่ เติมมา
ใช่ครับผม
ผมเชื่อว่าคุณเติมจริง
ใช่คุณก็เติมมาครับผม
ผมเติมมาหนักเลยวันนี้
แล้วไอ้ก็วันนี้รายการ
มา อะไรดีเกาหลีบ้าอะไรดี
เกาหลีว่าที่ยังดิฟไม่เป็น
ไอ้เป็นแล้วมันนี่เป็นแล้วผมเห็นอยู่แอบดูอยู่
เฮ้ยยังเฮ้ยเห็นลูกสาวไหม
นี่แล้วไปดูไปเราไปดู
ไหน เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้แบบรถเยอะจริงนะปกติจะไม่มีสักคัน
นาน โอ้ยเหยียบรถ
ไม่ เอาล่ะทุกคนก็ไม่มีกุญแจเช็คก่อน
เช็คนี่ต้องเช็ครถนะไม่ได้เจอลูกสาวนานนี่ใครย้อมผมไหมน้องพิมพ์มัน
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยผมหัวคุณก็เหมือนสายใหม่อยู่นะเนี่ย
หัวผม นี่พร้อมรับประทานถ้ามีแป้งมาแล้วสวัสดีครับ
เจอยู่กับพี่วะ เย้คุณเจมาแล้ว
เราจะมาฟังเสียงสตาร์ทครั้งแรกนี่เข้าไปซ่อมนานนะ
ไอ้นะ
ไปทำนานไหม
2 เดือน
2 เดือนนะฮะ
ใช่อันนี้ก็คือแบงค์เป็นช่องแรกที่มาถ่าย
ช่องแรกเลยเหรอ
แล้วก็กูก็เพิ่งมาเห็นกับมึง ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูดีใจจริงนะเนี่ย
รู้สึกเป็นบุญตา
เชี่ยมันสวยมากเลย
เฮ้ยสวยสวยสวย
แต่ต้องลองไป test ก่อนคือต้องบอกว่าผมอ่ะไม่เคย drift ด้วยคันนี้
อ่า
เดี๋ยวต้องไปฝึกนิดหน่อย ใช่แต่ถ้า drift ไม่ได้ไม่เป็นไรวันนี้มีรถของอาจารย์ด้วยโอ้ drive to drift อันนี้ก็เราสามารถเอาไป drift ได้เลย
ก็ drift ได้ไม่ได้ดูรถอาจารย์เนี่ยนี่
ใช่ใช่อันนี้ดีไซน์ครับผม
อันนี้เอาดีไซน์
ภาษาอังกฤษชื่อว่าcrash design ใช่
ดีไซน์
ก็จะแบบว่าโชว์ความเป็นรถ drift ไงถ้าไม่บุบเดี๋ยวคนไม่รู้ว่าเป็นรถ drift
คือต้องแบบรับแรงกระแทกมาก่อน
ใช่เลยโชว์ความหนาสตาร์ทจะติดปะวะ
ถ้าสตาร์ทไม่ติดก็ฮาผมบอกเลยฉากแล้ว
My 2JZ goes like
เปิดเลย
เอาเฮียหมุนไม่ได้
เอาดีเขย่าพวงมาลัยก่อนเขย่าพวงมาลัย
อ๋อมันล็อกว่ะ
มึงเข้าเกียร์ว่างก่อน
ไม่ได้เข้า
เกือบแล้วเกือบ
โอ้ยเหี้ย
แล้ว
ตกใจหมดมันไม่ได้ใส่เกียร์ว่าง
เอาเลย โอ้ ใจเย็นใจเย็นให้น้ำมันวิ่งก่อนให้น้ำมันวิ่งก่อน โอ้คือบอกเลยสุด คือบอกเลยว่ามันตื่นเต้นจริงนะผมตื่นเต้นมันดีดจริงๆเลยนะซิมนะ
ของกูใหญ่พอนะของกูใหญ่พอ
ไปเดี๋ยวเราไปดูไอซิม drift ก่อนให้ไปคนเดียวก่อน
จัดไป
เดี๋ยว balance เสีย
จัดไป
เดี๋ยวผมไปรอเดี๋ยวผมไปรอ
ได้
มาแล้วครับ ซิมมาแล้วฮะจะไป test รถครั้งแรกของเขานะ ไปเลยไปเลยไปเลย มา เย้ <laughs> อันนี้เรียกเสียหลักอันนี้เรียกเสียหลักโอเคครับเมื่อกี้เปลี่ยนเลนนี่เดี๋ยวจะมาดูกันว่าซิมมัน drift เป็นไงนี่ เจโด เก่งอยู่นะ คือครั้งแรกมัน เรียนมามัน drift อย่างนี้ได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะเข้าโค้งแรกได้เนี่ย ยอดไปเลยครับเพื่อน
ยังฝึกก่อนยัง drift ไม่ได้
เหงื่อ ยังอันนี้คือยังไม่คล่อง
ใช่มันต้องให้มันเต็มรอบ
ก็คืออันนี้ warm ก่อน
แต่รถถือว่าโอเคแต่ว่าถ้าเราขับ5
บอกเลยว่า
นาทีเราต้องไปฉีดน้ำ
อ๋อ
ว่าตอนเนี้ยเครื่องร้อนมาก
โอเค
ขั้นตอนต่อไปเราไปฉีดน้ำกัน
ไป
ดีใจว่ะ
ฉีดน้ำเนี่ยต้องฉีดให้เย็นเนี่ย
ใช่เพราะว่าแป๊บเดียวกูอุณหภูมิเกิน 100
อ๋ อ
เพราะว่ารถคันเนี้ยมันต้องขับแบบ oversteer ใช่มันให้มันลื่น
โอเวอร์แบบแรงๆอ่ะถลายไป
ใช่ยังไงเครื่องก็สุดอยู่แล้วเครื่องพังแน่
คือขับให้ <laughs> ขับให้มันเกินความควบคุม
ใช่คือมันอย่างใน drift ก็คือเหมือนเราควบคุมความเสียหลักใช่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 ตอนวันเนี้ยกูจะทำให้มึงแบบประทับใจในคันนี้เว้ย
ความเสียหลัก ความเสียหลัก เฮ้ย โอ้ยแค่นี้ก็ประทับใจแล้ว
จริงเหรอ
แค่นี้กูก็ตื่นเต้นแล้วร้อนเดี๋ยวสุกเดี๋ยวสุกเดี๋ยวสุกมันดีใจไม่ดีใจดูเหงื่อมันเนี่ยเต็มตัวเลย
ดีใจ
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้หลังจากเครื่องเย็น คิวเทก็จะไปทำการ warm เครื่องแล้ว drift รอบ2เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศหลัง drift รอบ2คือเมื่อกี้แม่ง drift จนยางแตกคือแบบเราไปดู insert การฝึกฝนครั้งที่2ของตาซิมว่ามันจะรอดหรือไม่รอดเลยยางแตกอะไรอีกไหมครับก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเจอกัน โอเคครับเพื่อนๆเมื่อกี้รถซิมคือทำมาแต่ยังไม่พร้อมที่จะ drift เพราะว่าซิมปกติมันเข้าได้โดยสรุปก็คือรถสมรรถภาพยังไม่เต็มร้อยเดี๋ยวเราจะมา drift เป็นกระบะ drift กันอันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันกระบะ drift บอกเลยว่าเฟี้ยวพร้อมไหมพร้อมตั้งแต่มาแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในกล้อง
น้อยซี่ไฮน้อย
GoPro ฮะแล้วเดี๋ยวฝากตากล้องไปเก็บตรงนู้นโอเคครับเจอกันครับเดี๋ยวครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ซิมพาผม drift รถกระบะบอกเลยว่าซิมบอกไม่มีพลาด ไม่มี
มีแต่ชนครับผมทุกคน
พลาด ห้ามชนห้ามชนโอเคครับลุย ตอนแรกนึกว่ารถพังสรุปน้ำมันหมดตกใจเลยกูนึกว่ากูนั่งก็พังเหรอวะยังไม่ได้ขับสรุปอยู่ที่รถคือซิมมัน
ใช่อยู่ที่รถ
drift โหดแล้ว
ได้ระดับหนึ่งแต่เมื่อกี้ว่ายังไม่สุดเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปใหญ่ๆแต่รอบนี้เดี๋ยวจะโชว์ใหญ่ๆ
ได้ เดี๋ยวจะสุดขอแบบเฉียดกล้องแบบ
เจ็ดกล้องได้
ปาดตูด
ผู้หญิงเห็นคือแบบว่าว้าว
พี่ติม จริงๆผมก็แบบมันนั่นแหละแต่หน้ากล้องกูไม่กล้าทำ
อ๋อไอ้แบงค์ใหญ่น้องๆดูไอ้นี่แม่งมันสุดจริงเนี่ย ไอ้ใส่ไหมโรตีใส่แรกมัน
วันนี้แม่งเปิดซิงเลยว่ะ
เปิดซิงหมดเลย
เปิดซิงทุกอย่าง
ไอ้
เอาเรื่องไหน
สนุกไหม
มันจริง
เฮ้ยมึงขับแล้วรอบเนี้ยมึงขับสักรอบ
กูขับคันยังไม่เป็นเลย
เหี้ยกู ไอ้เหี้ยทำไมมึง
มึงจะพูดอะไร
ไปเถอะ ไอ้มึงขับจบไอ้สัส
เดี๋ยวซิมจะดิฟรอบตากล้อง ไปยืนตรงกลางเลยตากล้อง
เฮ้ยเราเพิ่งเจอวันนี้แต่ขอให้มีความสุขนะ
ขอให้โชคดี
เหี้ยถึงงานมึงแม่งตก
ของจริง
แม่งเชี่ยมึงหาคนแบบนี้ยังไงวะยอมตายเพื่อมึงอะ
ของจริง น่ารักที่สุดไม่ตายหรอกระดับซิมครับซิมจะดิฟแล้ว
สำคัญที่สุด ตอนนี้มันอันเนี้ยแม่นอะไรเพราะว่าเราจะมองหาเขามองทางที่เราจะไปเราห้ามมองเขา อ๋อ
สุดเกินว่ะโหดมากนั่นแหละ
เฮ้ยยังมีชีวิตอยู่
ยังไม่ตายแสดงว่ามึงเก่งเป็นไงเสียวอ่ะ
มาลองดิ
ไม่เอา
เฮ้ยกระบอกมันขึ้นได้หลายคน
สามคนเลยโอ้ยเดี๋ยวกระเด็นเดี๋ยวกระเด็นเต็มรอบ
อันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วต่อไปให้แบงค์ขับแล้วทุกคน
เอาจริงเหรอ
เดี๋ยวจะกูให้จะเริ่มตั้งแต่มึงเล่นโดนัทอะไรอย่างเงี้ย
ได้มา โหดจังวะ ของจริงว่ะผมบอกเลยโนหนึ่ง เอาจริงเหรอ
ไอซีดีโนหนึ่งอะครับน้องดอน
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเลย โอเคครับมาถึงตาผมขับ
ต้องรัดเข็มขัดป่ะไอ้
ไม่ต้องหรอกไม่เป็นไร
เดี๋ยวเสียอยู่นะ เติมเยอะเติมเยอะ เก่งมากเมื่อกี้โอเคเมื่อกี้โดนได้แล้ว
เราวะเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวมีเรื่องไปฝั่งนู้นก่อนไปหมุนฝั่งนู้นเฮ้ยจะถือว่าได้อยู่ไอ้แบงค์ไม่เก่งไอ้เหี้ยไอ้แบงค์ไม่เก่งกว่าที่คิดไว้ มาเลยมาเลย รถ drift อะอย่ากลัวมันต้องคิดซะว่าเราซ่า
ไม่กลัว drift เลยกลัวนั่นน่ะ
กลัวไม่มีเหี้ยมึง
กลัวมากเลย
แล้วหน้ามันแบบว่าจะชนกูไอ้ กูจะบ้าตาย
แล้วทำไงพี่ เมื่อกี้ใครขับอ่ะ ไม่แปลก
ไม่แปลก เป็นไงเมื่อกี้เห็นไหมพอได้ไหม
พอได้อยู่
เดี๋ยวเรียกไปบอกเขาก่อน
ตอนนี้รถ
ซื้อรถเลยนะ
เดี๋ยวเราไปให้เขามาดูรถกันนะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันโอเคครับเพื่อนๆเมื่อกี้รถจอดขึ้นอู่อยู่นี่เปลี่ยนคันขึ้น
บ้า
อู่
เหี้ยแบงค์ทำพัง
เดี๋ยวเราไปดูต่อ ขอให้ไม่มีใครเป็นไรครับสาธุ
มึงห้ามซ่าเว้ยมึงอย่าขับเหมือน อย่าซ่าอย่าซ่าห้ามซ่าขับเหมือนเราอ่านหนังสือโอเคเกียร์สองแล้วไปอย่างนี้หมุนให้มันคล่องก่อนอย่าซ่าอย่าซ่าหมุน เฮ้ย อย่าลืมปล่อยพวงมาลัยอย่าลืมปล่อยพวงมาลัยพวงมาลัยสำคัญมากเร่งปล่อยมือปล่อยมือ เร่ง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 
สุดยอด3 รอบติดเย้แล้วกูทำได้แล้ว
โอเคเมื่อกี้
ได้
ใจเย็นกว่านี้
โอเค
อย่าใจเต้นคิดว่าเราเป็น Fast and Furious ชิวๆดึงหน้าไว้
นักดิฟ ยอดครับน้องๆทำได้แล้ว สุดยอด
แบงค์
กูทำได้แล้ว
ลูกน้องกู
very good bro
ไม่
สุดยอด
เซนเซ่ไม่ใช่ไม่ลูกศิษย์ไอ้สัสกูตะโกนจนปวดคอ
มึงเป็นอาจารย์กู ยอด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 โคตรดีใจอ่ะได้ป่ะเมื่อกี้
ได้ได้ได้สวย
วันนั้นเรียกโดนัท
แบงค์
สวยสวย
เมื่อกี้อ่ะโคตรเก่ง
มึงเก่ง
มึงได้แบงค์เป็นลูกน้องคนไม่ใช่ลูกน้อง
เป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกศิษย์เป็นลูกน้องก็ได้ใช่ไหม
แบงค์เป็นลูกศิษย์คนแรกของผมแล้วครั้งแรกที่ผมสอนแล้วแม่งทำได้จริงๆ
คือน่ารักมากคือบอกเลยว่าซิงแม่งสุดยอดว่ะ
เชื่อมึงเก่งสัส เชี่ยกูภูมิใจว่ะไม่ถึง1 ชั่วโมงมันดิฟได้แล้ว
ชาติไทยครับรอดู
กูจะไม่นั่งแล้วเอาอีกสักรอบกูจะยืนอยู่ตรงนี้แบงค์เอาเลยเดี๋ยวกูถือกล้องนั่งเลยไป
เฮีย
มันทำไม่ได้นะเป็นการแข่งนะเว้ยจำไว้ว่ามันเป็นการฝึกแข่งนะเว้ย
ทำได้อยู่แล้วเว้ยเป็นอาจารย์กู ลุย
เออ
ไม่มี seat belt เหรอพี่
ขออีกดอกหนึ่ง อีกนิดเดียว
เชี่ยสะดุดสับ
เยี่ยมเยี่ยมเริ่ม Very good Very good สุดยอดได้แล้วสุดยอดขอบคุณครับ
ได้มึงได้
สุดยอด ขอบคุณครับแน่นอนแม่งสุดยอดอาจารย์
เมื่อกี้มึงต้องดูคลิปนี้เฮียสวยสัตว์มึงเหมือนนักดิฟเลยในกล้องอะ
คนลุกกูทำได้ไงวะเนี่ย
เฮียสวยมากกูภูมิใจว่ะเฮียกูเหนื่อยว่ะมันเหนื่อยนะเว้ย
กูตื่นเต้นมาก
มันเหนื่อยตะโกนไอ้เฮีย
คือบอกเลยฮะว่าติมสอนดีมากแล้วก็สำเร็จแล้ววันนี้ทำได้แล้ว
เฮีย กูไม่รับสอนนะอยากเข้าใจเป็นนะตะโกน
คือแบบโชคดี private คือนัดกันนานมากกว่าจะได้วันนี้
เฮ้ยแต่มึงทำดีมากเลยวันเนี้ย
เพราะมึง
มึงดีกว่าที่คิดไว้อะเพราะมึงต้องซื้อรถแบบนี้แล้วแหละ
กูไม่คิดว่ากูจะ drift ได้ รวยเดี๋ยวจัดแน่ไม่ต้องห่วงไปเดี๋ยวเราไปพักกัน
ได้
ซิมขอบคุณมากเพื่อน very good thank you bro ไปครับเดี๋ยวเราไปพักแล้วเดี๋ยวปิดคลิปแล้วไม่มีอะไรละเจอกันโอเคครับ produce มาครับตาวินนาคทองเพชรจะมาเป็นคนนั่งคนแรกเอ้ยคนที่สองต่อใหญ่ซิมคือแบบ
ไอซีเป็นครูมึง
เป็นครูกูแล้วมึงก็จะมานั่งให้กู
อ๋อ
drift
คือประเด็นคือไอ้แบงค์เพิ่งเริ่มขับวันนี้นะครับ
เดี๋ยวกูพาซุงไป drift
กูไปนั่งด้วยไอ้เหี้ย
มึงมาดูโอเสียตายกูอยู่แล้วโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในสนามว่า
ขอแบบอัด barrier
ไม่เอาเหี้ย คือวันนี้กูขับรถพังไปแล้วนะคันนึงกระบะพังไปแล้วคันนึง
ไม่แปลก
ไม่แปลกโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นเลย
ถ้าบอกวันนี้ไม่3 2 1 ครับตอนนี้อยู่ในรถแล้วกล้องไอ้แบงค์แบตหมดโอเคจะได้ใช้กล้องมือถือไอ้แม่เย็บ
โอเคครับ
คือแบงค์แม่งยังขับเกียร์ธรรมดาไม่คล่องเลยอัดยัด
1 2 3นี่เรียกว่ารถเสียหลักอันนี้อันตรายอันนี้เมื่อกี้พลาด
รู้
เอาใหม่
ไอ้เชี่ยมึงเป็นจริงปะเนี่ย
เป็นจริงเป็นจริง1 2
อันนี้ไม่ได้
อันนี้เรียกโดนัท
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เหรอทำไมมันยากจังวะโอเคครับมาถึงตาสตาร์วินนาคทองเพชร 1แล้วสับ2เลย
ไม่เคยเลยนะ
ครั้งแรกเลย ไม่ต้องลึกนะแบบกว้างๆเลย ของจริงโดนัทได้ ของจริง
ไม่เห็นยากเลย
ของจริงแม่งดิฟได้เลย จริงไอ้ทรงดิฟได้ ของจริง
จริงดิฟสวย
ของจริง
แรก
ครั้งแรกจริงวะเนี่ย
ครั้งแรกจริงไม่ละครั้งแรกสำหรับแบบรถดิฟนะ
เฮีย ของจริงครับเพื่อนๆสุดจัดว่ะสตาร์วินไม่เป็นไรคือเมื่อกี้แม่งโหดมากโอเคครับเพื่อนๆแม่งโหดมากก็คือเดี๋ยวไปปิดคลิปเลยคือสุดจัดไหนๆมาดูนี่ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะฮะสตาร์วิน
ไม่มันก็ไม่ได้ยากอะไรกูก็บอกให้มึงอะเติมคันเร่งเยอะไป
โอ้โหแม่งโหดเกินนี่อ่ะ
ไม่มันก็เหมือนโกคาร์ทแหละแต่แค่ว่าเราต้องเลี้ยงคลัตช์อยู่
อ๋อมึงมีฐานแต่มึงก็โหดมึงมาอย่างนี้ก็โหด
ไม่แต่ว่ามึงไม่เลี้ยงคลัตช์ไง
พี่แบงค์เลี้ยงแต่สาว
ไม่เลี้ยงด้วย
เอาไอ้เหี้ยแน่นอน
<laughs> โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ซุงไปจอดรถแล้วเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันเจอกัน โอเคครับเพื่อนๆก็ผมหลังจาก drift เสร็จแล้วเมื่อกี้นี้นี่สตาร์วินติดลมฮะแม่งมาถึงปุ๊บได้เลยเอาใหญ่เลยไม่ยอมลงจากรถเลยอยู่กับไอซิม ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับเจ้าพีด้าคอลลาเจน Q10 กูต้าแม็กเพื่อนๆคนไหนสนใจนะสามารถซื้อได้ที่ 7-Eleven วัดสันบูธนะฮะฝากด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปปิดคลิปพร้อมเพื่อนๆกันไม่รู้ว่าได้ยินกันหรือเปล่าก็เล่นกันจังเลยเว้ยโอเคครับตอนนี้ก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนี่มาสเตอร์ได
เฮ้ย
อยู่ๆมาได้ไงไม่รู้
ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้นี่ไอ้กูรู้แล้วไอ้นี่ชวนมาใหม่ป้ายยากูว่า
จะไปซื้อ
มาขับกับกูทุกอาทิตย์เลยมาขับกูทุกอาทิตย์เลย
มาขับเป็นเพื่อน
มึงต้องมาด้วยนะสองคนอ่ะ
ไม่เป็นไรกูไม่มีรถกูมานั่งข้างมัน
โอ้ยมันนั่งกับกูสองคน
เดี๋ยวกูเป็นเด็กเปลี่ยนล้อได้โอเคครับเพื่อนๆก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาอยากให้มี EP 2บอกเดี๋ยวมีกูว่ามี
อยากเล่นรถบัมป์อ่ะ
รอดู EP 2 คิวเทโอป้านะครับทุกคน
อะไรได้ทำ เดี๋ยวรอดู
จิมแดงของกู
พังรถพังรถ
จิมแดง พังได้เลย เฮ้ยคือวันนี้กูบอกเลยว่า energy แม่งเยอะมากคือพลังแม่งเหลือจัดโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับไอ้นี่แม่งปีศาจ
ใช่
ปีศาจเจอกันครับ